ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับผมร่วง ต้องไม่พลาดคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ หมอผมชอบหาเรื่อง รายการที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องผมผม แบบไม่มโน ไม่มึน ในแบบของ BEQ Style ครับ รู้ไหมครับว่าแค่ทานอาหารเราก็สามารถช่วยให้รากผมเราแข็งแรง และลดโอกาสการหลุดร่วงของเส้นผมได้นะครับ เดี๋ยววันนี้หมอจะมาเล่าเกี่ยวกับวิตามินที่สำคัญที่จะช่วย support เส้นผมเราเนี่ยให้แข็งแรงและลดโอกาสการหลุดร่วงครับ แค่เรากินอาหารก็ทำให้ผมเรามีสุขภาพดีได้แล้วครับ มาฟังกันเลยครับ แต่วิตามินไม่ใช่ยาแก้ผมร่วงนะครับ เราใช้วิตามินเพื่อเสริมสร้างและบำรุงรากผมและเส้นผมให้แข็งแรง เดี๋ยวเรามารู้จักวิตามินกลุ่มแรกเลยครับ กลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มที่จะช่วยโครงสร้างของเส้นผมให้แข็งแรง โครงสร้างของเส้นผมจะมีตัวเคราตินและคอลลาเจนอยู่นะครับ ดังนั้นวิตามินที่มีส่วนช่วยสร้างพวกสารเหล่านี้นั่นก็คือไบโอติน สังกะสี และก็ธาตุเหล็กนะครับ จะช่วยทำให้โครงสร้างของเส้นผมเนี่ยแข็งแรง โดยอาหารที่อุดมด้วยแร่ธาตุเหล่านี้นะครับ ก็คือไข่ถั่วตับ แล้วก็ผักใบเขียว เนื้อแดงนะครับ แล้วก็อาหารทะเลนะครับ ถ้าใครอยากจะมีโครงสร้างเส้นผมที่แข็งแรง ก็อย่าลืมไปหาทานอาหารพวกนี้นะครับ กลุ่มที่สองนะครับคือวิตามินที่ช่วยในการงอกของเส้นผม หรือลดโอกาสการหลุดร่วงนั่นเองครับ วิตามินพวกนี้ได้แก่วิตามินดีนะครับ วิตามินดีเป็นวิตามินที่เราสามารถผลิตหรือสร้างขึ้นมาเองได้นะครับ โดยการกระตุ้นของแสงแดด ดังนั้นไปตากแดดอ่อนๆสัก ห้าถึงสิบ นาที เราก็จะได้วิตามินดีครับ และวิตามินในกลุ่มนี้อีกอันนึงนะครับ นั่นก็คือวิตามิน B รวมครับซึ่งวิตามิน B รวมเนี่ยมีส่วนทำให้เซลล์เนี่ยแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นเซลล์อะไรก็ตาม เช่นเซลล์เม็ดเลือดนะครับ ดังนั้นเซลล์รากผมเราก็จะแข็งแรง โอกาสการงอกใหม่ หรือลดโอกาสการหลุดร่วงได้เลยครับ และกลุ่มสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือวิตามินที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระครับ จะมีวิตามิน C วิตามิน E วิตามิน A และซีลีเนียมครับ ซึ่งกลุ่มนี้นะครับทำให้การทำงานของเซลล์เนี่ยมันดำเนินไปแบบราบรื่น โดยที่ไม่มีตัวก่อกวน เซลล์รากผมเราก็จะแข็งแรงแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ อาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินเหล่านี้นะครับ อย่างวิตามินซีก็จะมีพวกส้มผลไม้ทุกอย่างเลยนะครับ จะมีวิตามินซีสูง แล้วก็ผักใบเขียวด้วยครับ วิตามิน E ก็จะเป็นพวกที่มีน้ำมันหน่อยนะครับ อย่างเช่นถั่วธัญพืชนะครับ ก็จะมีวิตามิน E สูงเช่นกัน ส่วนซีลีเนียมและวิตามิน A นะครับ ก็จะมีพวกเนื้อปลา เนื้อแดง ธัญพืช ไข่ ตับ ถั่ว เช่นกันครับ เราก็ได้รู้จักวิตามินทั้งหมดที่ช่วยเสริมสร้างและบำรุงเส้นผมแล้วนะครับ ดังนั้นใครที่มีผมร่วงนะครับ ก็ไปหาอาหารที่อุดมด้วยวิตามินเหล่านี้มาช่วยลดโอกาสผมร่วงกันครับ และสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมและหนังศีรษะที่แก้ไม่ตกนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เดี๋ยวหมอจะมาตอบให้ หรือมาพบกับหมอที่ BEQ Hair Center ได้เลยครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับรายการหมอผมชอบหาเรื่องใน อี พี หน้า วันนี้สวัสดีครับ